มีลาเก จะมีละนรงค์ทุวนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระบทวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี จะกี้เข้าแข่งขันงานทักษะตะไบ จะมือเวลา แปด ชั่วโมง อุปกรณ์และจะมือรอ จะใช้ในการแข่งขันทักษะตะไบอุกเลวี พักเกร หยาบพักเกรละเอียด พักเกรโครม ฉากคมมีด บรรทัดเส้นผม เวอร์เนีย เรตุก ชิ้นงานนี้ จะกี้เข้าแข่งขัน ทักษะตะไบเทคนิวี จะปฏิบัติงานวิลีจะกี้ส่งงาน ดอตระเทคนิวี อวี ชิ้นงานเลย จะมาวิลี แกละตุกตีกิบเดินไฟ จะชาจะชานี่ตะลุ เสกยา กำลายขี้กยา ทุนตะกยา
เริ่มยัง ยังไม่เริ่มอาจารย์ เฮ้ยมือ มือใช้ยัง
ที่นี่โพสต์ขายแล้วบ้านสร้างอาชีพ เก้าหนึ่งศูนย์ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี จะชานี่จะชาซีรี เริ่ม เอ่อขั้นตอนเริ่มปฏิบัติปฏิบัติงานในอุกเลวี บากเกรเมซาวีที่หกหน้า คาเนโต ยี่สิบ ยี่สิบห้าเซน ทอร้อยเจ็ดเซน เริ่มปรับล้อและปฏิบัตินี้ บับล้อเลอปะเกรกตะเลือขนาดเริ่มประกำหนดเนี่ยเส้นนี้
เทพสดเป็นนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบท ขอเข้าร่วมการแข่งขันทักษะงานช่างยนต์โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ มาดูเครื่องมือกันครับ ตัวทีครับ แทงครับ ฟิลเกตครับ แผ่นคงใบและแฉกครับ ทีมครับ บ้องหัวเทียนครับ เครื่องยนต์ จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งเครื่องครับ ถ่านหนึ่งใบครับ ขออนุญาตปฏิบัติงานครับ ต่อครับ เรียบร้อยครับขออนุญาตส่งงานครับ
ใส่ยังซ่อนไม่ได้เลยอะ
การปฏิบัติงานครับถอดชุดคอริตัสต่อครับถอดกองครับถอดขบูครับ ถอดหัวเทียนครับตั้งตั้งกาวดาครับข้อควรระวังหนึ่งระวังลูกลอยขบูหลุดสอง ระวังปลั๊กหัวเทียนครับ ผมครับ ผมได้โพสต์ลงที่บ้านสร้างอาชีพเก้าหนึ่งศูนย์แล้วครับรับงานแล้วครับผมครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه أنا اسمي كيستادا سيب جولاي. أنا من جامعة สารพัดช่างเพชรบุรี الآن أنا يتنافس بناء الجدار في الساعة ستة ساعات. الوقت ستة ساعات. มีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่งกระป๋อง สอง ถ้วย สามแปรงสะบัดน้ำ สี่เกลียงก่อปูน ห้าระดับน้ำ หกถุงมือ เจ็ดกระบะปูนและอื่นอีกมากมาย ปฏิบัติงานครับผม นายกฤษดาทิพยอและ ขออนุญาตส่งงานต่อคณะกรรมการครับผม ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ หนึ่ง ขีดเส้น สอง ผสมปูน สาม ใส่น้ำ ข้อควรระวังนะครับ ระดับน้ำจะเป็นวัตถุที่เปราะบาง เวลา วางให้วางในสถานที่ที่ปลอดภัย ไม่งั้นเราอาจจะไปเดินเหยียบระดับน้ำได้ เอ่อ นำ ทักษะงานปูนนะครับไป อะไรนะ เข้าบ้านสร้างอาชีพ เก้าหนึ่งศูนย์ เออตัวผมเองเนี่ย โพสต์ลงโซเชียล ว่าเนี่ยผมได้ก่ออย่างนี้อย่างนี้ ก่อระดับประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีผู้คนสนใจ ก็คือติดต่อผมได้ทาง บ้านสร้างอาชีพ เก้าหนึ่งศูนย์ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ขอบคุณครับ